จดหมายถึงหัวหน้าห้องเลยเหรอ ขอหัวหน้าห้องดูก่อนได้ไหม
ใช่ไหม
ถึงหัวหน้าห้อง เดี๋ยว
รวมกันที่หลุม
รวมอะไร
เอาไม่รวม
ของคนเดียว
อะไร เอาถึงหัวหน้าห้องคนเดียวเหรอ
หัวหน้าห้องไง
อะไรอ่ะ
ขอดูคนเดียวได้ไหม
ไหนเอากระดาษขึ้นมา
ถึงหัวหน้าห้องไงแต่
ก็ถึง
ทุกคนก็อยู่
แล้วเขาตัวแดง
เขาพูดถึง
หัวหน้า
เขาเน้นว่าหัวหน้าห้องเว้ย
ให้ดูก็ได้
ความในใจเมย์V6
ข้อความในใจให้พี่เอ
โอเค
ความในใจทุกคนเหมือนจู
ไม่พี่แม็กถามแค่นิดเดียวใจหรือเปล่า
ใจของจูนเปล่า
ใจหรือเปล่ากลัวก็ไม่ต้องเดี๋ยวพวกเราขึ้นนอนได้
ก็ได้ เอาดินั่งดินั่งดิไม่เป็นไรก็มานั่งดูด้วยกัน
ก็ของจูนก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่คนเดียวไง มันจ่าถึงหัวหน้าห้องแล้วในนั้นมันเขียนว่าจาก
ไม่มีจดหมายเหรอ
ยังไงพี่บอกให้นะพี่นะ ถ้าพี่เป็นความลับกับพวกผมนะแต่ทั้งประเทศไม่เป็นความลับ
โอเคโอเคโอเคนั่งดูกัน
ไป
ไม่พี่แม็กก็ดูเป็นคนนี้พวกเราก็ไปแอบ
นี่เราก็อยู่นี่
พี่แม็กก็ดูตรงนี้ไป เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นก็ได้
เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน
ขอเก็บไว้คน
เราไม่ค่อยอยากรู้หรอก
ผ้าพันคออยู่ไหน
ถึงแม้พี่แม็กคนเดียวพวกเราเสือก
เขาเขียนว่าจดหมายถึงหัวหน้า
อยากดูเองอ่ะ
ที่ซีดีมันเขียนอะไร
โอ๊ย
ก็เปิดดูเถอะ เนาะ
เกมไม่ได้สำคัญขนาดนั้น
มันอร่อย
รุ่น
อย่าเพิ่งกดนะนู่นน้องมาเลย
เร็วๆจะดูไหมไม่ดูเปิดแล้วนะ
ดู
โฟกัสมานั่งเป็นเพื่อนหน่อย อะไร
ความในใจจากป้าเมย์เว้ยเลย
ยังไม่ทันดูเลย
การน้องใช่ไหม
ไม่หรอก
มาเร็ว
ไม่หรอกนี่คืออะไรวะ
นั่ง
เอาน้ำเปล่าให้2 ขวด
อุ้ยตกใจ
กองเชียร์
เอ้ยใส่มา3 วันแล้วเนี่ย
แล้วเอาผ้า
บ้าเหรอถุงเท้ามีเป็น
เอากระดาษชู่มาดิ
เอาทิชชู่มาด้วย
บอสหยิบกล่องทิชชู่มาด้วยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ไม่ร้องแล้ว
เร็วหยิบกล่องทิชชู่มาด้วย
กอดไว้ก่อนแล้วกัน
ร้อง
เชื่อไหมว่าพี่เมย์ดูอยู่
ไม่เชื่อ
พี่เมย์กำลัง
เชื่อ
พี่เมย์คิดถึง
พี่เมย์กับจูน
พี่เมย์
คิดถึง
หิวนะพี่เมย์นะ ทำไมหิวอ่ะ
ครบยังอ่ะ
พี่ว่าเร็ว
รู้สึกว่ารีบจังมั้ย
พี่แม็ก
โอ้โห
เชื่อว่าพี่แม็กต้องร้อง
ไม่ร้องพี่ไม่ร้องไม่เคยร้องเหรอ
จะเคยดู
ไม่เคย
โฟกัสเห็นสักหยดแล้วนะ
เตรียมทิชชู่
เมื่อกี้ยังไม่ร้องเลย
มองก่อนมองก่อน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มอง
อะไรอ่ะ
โอเคผ่าน
เมื่อวานขนาดแค่อินกับเพลงเท่านั้น
ไม่คืออินกับเพลงไม่ได้แบบนึกถึงเรื่องอื่นอินกับเพลง
จริงเหรอ
จริง
เป็นผู้ชาย sensitive
พร้อมนะ
เอาเลย
พร้อมแล้ว
เราเหยียบเท้า
เออไม่ได้กินหลายวันแล้ว
ใจเต้นนะน่ารู้ว่าตื่นเต้น
เขาได้กินแบบทอดแล้วไง
นี่ก็ตื่นเต้นนะเหมือนกัน
ตื่นเต้นเหมือนกัน
ระเบิดเสียง
รวมๆแหละรวมๆทุกคนเหมือนของจูนอะ ที่เป็นที่มีคำอะไรด้วย
ดักพี่แม็กหน่อยสัก5 นาทีอย่างเงี้ย
พี่แม็กอาจจะสัก10 นาทีคนอื่น2 นาที
พิเศษหน่อย
นี่
เสียงนะ
ยัง เนี่ยเดี๋ยววิ่งหน้า
นักล่าฝันที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุดประจำสัปดาห์นี้และต้องออกจากการแข่งขันผมขอแสดงความเสียใจกับ V6 น้องเมย์ครับ
ยิ้มตลอดเลยอ่ะ
ใคร
ร้ายมากอ่ะ
ไปเที่ยวแล้วอะไรอย่างงี้ ไปเที่ยวแล้ว
ฮัลโหล
หน้าอะไรขนาดนั้น
สวัสดีจ้าทุกคนก็ พี่เมย์ไม่อยู่แล้วเนาะ ใจหายอ่ะ <laughs> พูดกับใครไม่รู้ในห้องน้ำหญิงมั้งบอกว่า ถ้าสมมติแบบ วันหนึ่ง <coughs> อยู่ดีๆจบซีซั่นหรือไม่รู้จะอยู่กี่วีคหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจบซีซั่นไปคงแบบแปลกๆกันเนอะกลับถึงบ้านแล้วแบบเอ๊ะนี่ไม่ใช่บ้าน AF อะไรเงี้ยคงรู้สึกเหมือนแบบเพิ่งตื่นจากความฝันอะไรเงี้ยก็พี่รู้สึกได้เร็ว <laughs> พอเป็นวีคที่4ก็มันแปลกจริงๆด้วยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบออกมากันนะ <laughs> ก็มันวิววิววิวมากจริงๆแบบ คิดถึงบ้าน AF มากมากแบบ อยู่มาตั้งเกือบเดือน ออกมาแล้วยังไงไม่รู้ตอนนี้คือตัวชาไปหมดเลย <laughs> คิดถึงบ้านคิดถึงทุกคน ก็ ทำแทนพี่ด้วย ทำแทนเมย์ด้วย รู้สึกเสียดายมากจริงๆว่า ไม่มีโอกาสได้เข้าไปเรียนแล้ว ที่รู้สึกเป็นอย่างเดียวเลยที่เสียดาย เสียดายที่ไม่ได้ลอง ทำอีกหลายๆอย่างคือ ถ้าเกิดได้อยู่ต่อนานๆมันก็คงได้แบบ ได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่เคยทำได้โชว์หลายๆโชว์ได้ขึ้นเวทีทุกๆวีคมันมีความสุขมากจริงๆก็ รู้สึกเสียดายมากที่ไม่ได้ทำต่อ แต่พี่เข้มแข็งนะพี่ไม่ร้องไห้ <laughs> ก็ เข้มแข็งต้องเข้มแข็งกันทุกคนเหมือนกันนะก็ทำแทนพี่ด้วยตั้งใจเรียนกันเยอะๆทุกๆคลาสยังไงก็เรียนแทนพี่ด้วยนะคะก็รู้อยู่ว่า พี่ตั้งใจกับทุกๆคลาสแล้วก็อยากให้ทุกๆคนตั้งใจเช่นกัน แล้วก็ออกกำลังกายกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะไม่มีแรงร้องเพลงกันโดยเฉพาะถ้าเกิดเจอเพลงเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ออกกำลังกายกันเยอะๆมันช่วยได้มากจริงๆที่เห็นพี่ออกกำลังกายที่เห็นพี่อะไรคือมันเป็น motivation อย่างหนึ่งด้วย คือแบบเป็นเหมือนเป้าหมายอะว่าพี่ต้องทำให้ได้ คือรู้สึกว่า พอทำไปแล้วมันมีแต่สิ่งดีๆแหละ ก็อยากเห็นน้องๆตั้งใจ คนที่ตั้งใจอยู่แล้วก็อยากจะให้ตั้งใจมากขึ้น เพราะโอกาสมันมีแค่นี้จริงๆ อยากให้ คิดว่าทุกวันเป็นวันสุดท้ายจริงๆ เพราะว่าตอนแรกพี่ก็ไม่รู้สึกว่ามันจะรู้สึกขนาดนี้หรอก แต่แบบพอเจอเองมันก็ รู้สึกเสียดายมากๆจริงๆ ก็ไม่อยากให้เป็นความรู้สึกแบบนี้ คือถ้าเสียดายก็แค่เสียดายว่า ไม่ได้เรียนต่อ แต่ว่าไม่อยากให้เสียดายว่าเอ้ยทำไมเรายังแบบไม่ได้เต็มที่พออะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนทำทุกวันให้เต็มที่นะ มีหนึ่งแล้ว เราเป็นเด็กเก่ง ที่ประทับใจหลาย ๆ อย่าง คือถึงแม้ว่าเราจะเงียบ ๆ ไม่ค่อยพูด แต่พี่รู้ว่าเรามีอะไรในตัวเยอะมากมากจริง ๆ คืออยากเห็นแพรวในอีกหลาย ๆ week ที่แบบหลาย ๆ มุมที่เหมือนค่อย ๆ เห็นหลาย ๆ มุมของแพรวออกมาเรื่อย ๆ ในแต่ละ week อะก็อยากจะเห็นมากขึ้น จากที่แบบตอนแรกดูว่า จะเงียบๆไม่ค่อยอะไร แต่เวลาเรา perform แบบสไตล์แบบเพลงน่ารักอย่าง week ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยพี่ชอบมากคือดูเป็นตัวของตัวเองแล้วเรามีความธรรมชาติสูง ก็อยากจะให้สู้ๆต่อไปนะ เด็กขี้เซา <laughs> มีสองโฟกัส หนุ่มนาทเลนก็คนนี้ พี่มีความหวังในตัวโฟกัสค่อนข้างเยอะวันเสาร์ที่ผ่านมา พี่เพิ่งคุยกระซิบกับพี่แม็กซ์อยู่ว่า โฟกัสแบบ คนน่าจะเชียร์เยอะ เพราะว่าสไตล์แบบมีเสน่ห์เป็นน้องเป็นคนมีเสน่ห์มากจริงๆอย่างที่พี่พูดตั้งแต่แรกอะคือแว็บแรก พูดไม่รู้กี่รอบแล้วบอกว่าในบรรดาผู้ชายพี่รู้สึกว่าโฟกัสน่ารักสุดแบบมีเสน่ห์อะไรเงี้ยใช่ปะ ก็ ถ้าเราได้เป็น The Winner พี่ก็จะ รู้สึกไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่แปลกใจเลย ก็อยากจะเห็น เราไป ถึงวันสุดท้ายนะคะ ก็เราจะได้ออกมาเป็น นักร้องที่ มีคนชื่นชมมากมายแน่นอนค่ะพี่มั่นใจ มี3โจ๊กแก <laughs> นั่นแหละฉันชอบแกมากจริงๆรู้สึกว่าแกแบบเรียลมากอะรู้สึกว่าประทับใจคืออย่างที่บอกไปบอกว่าก่อนเข้าบ้าน ฉันไม่คิดว่าแกจะเป็นอย่างนี้แต่แบบพอเข้ามา แกเป็นคนน่ารักมากแล้วแกเป็นคนแบบเอาจริงเอาจังอะซึ่ง นับถือแล้วเป็นคนจินตนาการสูงมากฉันชอบแบบคือเป็นตัวของตัวเองแล้วแบบสามารถคิดอะไรได้หลายๆอย่างแล้วซึ่งมันความเป็นศิลปินมันต้องเริ่มจาก การมีจินตนาการการเป็นตัวเองเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆฉันเชื่อว่าแก ออกมาก็คงแบบ เดินทางเส้นนี้ได้อย่างแบบสวยงามเลยจริงๆก็ <sighs> แกงเชิดหายไปอีกหนึ่ง หายไปหนึ่งคนก็ดูแลพลอยใสด้วยนะอย่างที่แก ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ นั่นแหละทำเผื่อฉันด้วย วีซีเบน ที่ดีใจมากที่ไม่ใช่เราคือตอนที่เรียกเบนคนแรกใช่ป่ะ พี่รู้สึกแบบมันไม่ควรใช่เบนอะเพราะว่าวันเสาร์เบนทำได้ดีมากจริงๆมากๆคือพี่นั่งอย่างที่บอกพี่นั่งจ้องไม่หยุดเลยแล้วแบบ รู้สึกดีใจ เพราะว่าเราสามารถส่ง feel ออกมา ให้คนดูแบบขนลุกได้พี่ยังขนลุกเลยอะไรเงี้ยอย่างที่บอกไปก็ ดีใจนะที่เป็นพี่แทนที่จะเป็นน้อง <laughs> ก็ นั่นแหละเราเป็นคน อาจจะดูแข็งแต่จริงๆพี่ก็พูดไปหลายครั้งแล้วว่าเรามีความอ่อนโยนในตัวพี่ดูรู้ เราเป็นคนน่ารักเพราะฉะนั้น ดึงตัวเองตอนตรงนั้นออกมาเยอะๆอย่าไปอายหรืออย่าไปคิดว่าการที่เราเป็นแบบเนี้ยการที่เราอ่อนโยนมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองซึ่งจริงๆมันคือตัวเบนแต่เบนแค่รู้สึกว่าเหมือนเบนแค่เหมือนแบบ ไม่ยอมรับอย่างที่ครูงอพูดอะ ซึ่งมันเป็นมุมที่น่ารักของเราที่อยากให้ออกมาเยอะๆแล้วก็อย่าแบบไปคิดว่าเอ้ยตัวเองแบบ เขาเรียก อย่าไปเครียดเรื่องโซเชียลเยอะ ที่แบบเราเป็นคนก้าวร้าวหรืออะไรพี่ว่า เป็นตัวของเราเองแล้วก็ นั่นแหละมันก็ชนะใจหลายๆคนได้แล้วล่ะคนมันก็มีทั้งชอบทั้งไม่ชอบเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ไปยึดติดกับสิ่งที่เขาแบบ ตำหนิเราเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็วีคที่แล้วก็เป็นห่วงนะที่เครียดเรื่องโซเชียล ไงก็ เราเป็นคนเสียงดีมากพี่ชอบเนื้อเสียงเราในบรรดาผู้หญิงพี่ชอบเนื้อเสียงเราที่สุด ก็นั่นแหละสู้ๆต่อไปอย่าเพิ่งรีบออกมา V5 ไฟใสของพี่ ก็ดีใจแทนน้อง มากคือรู้สึกภูมิใจแทนจริงๆคือ เราเปลี่ยนไปเยอะอ่ะคือถึงแม้ว่ามันอาจจะมีคนที่มองไม่เห็นเพราะเขาก็ไม่ได้มามองเราตลอด24ชั่วโมงแต่พี่เห็นเรา24ชั่วโมงไงพี่รู้สึกว่า เราทำได้อ่ะคือจากวันแรกจนถึงวันนี้ น้องเก่งนะคือ เสียงที่เขาบอกเงี้ยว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 อ่ะพี่เราได้ยินเราทุกวันนี้คุยใช้ chest tone ขึ้นเยอะเลยคือมีความแบบมีความดุมากขึ้นมีความแบบอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นดูว่าเราพยายามเรารู้ว่าเราเป็นคนชอบเก็บเครียดอยู่คนเดียวพี่ขอโทษอีกครั้งที่ทำให้น้อยใจคือก็อย่างที่บอกไปว่านั่นแหละพี่ก็เป็นคนเข้าหาไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ย บางทีก็เป็นห่วงอยู่ห่างๆนะก็ อยากให้ พยายามต่อไป พี่เชื่อว่าเราทำได้อยู่ไปนานๆจะได้ให้คนพิสูจน์ให้คนเห็นว่า พลอยใสทำได้ พลอยใสเปลี่ยนแปลงตัวเองได้พัฒนาตัวเองได้ในทุกๆด้าน เราครบอะสวยก็สวยเซ็กซี่ก็เซ็กซี่เอามุมที่แบบไม่เคยทำออกมาเยอะๆพี่คอยเชียร์อยู่ไงก็ เข้มแข็งนะ V7 มาริว ก็ เราอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเนาะแต่ว่า พี่รู้สึกว่าเราเป็นคนมีอะไรอย่างที่บอกตั้งแต่เจอครั้งแรกรู้สึกว่าเป็นมีความมีอะไรสักอย่างอะที่ในตัวนักร้องหรือศิลปินหรือ คนที่จะเป็นขวัญใจคนได้ ควรจะมี ซึ่งเรามี พี่รอดูวันที่เรา สามารถเอาตัวเองออกมาได้อย่าง 100% อย่างที่ทุกๆคนเตือนมาริวอยู่ตลอดคือก่อนเข้าบ้านมาริว มีเสน่ห์มาก แต่เข้ามาในนี้มาริวอาจจะเกรงหรือว่าด้วยความเครียดกับโจทย์หรืออะไรหลายๆอย่างด้วยมั้งอาจจะแบบความเป็นตัวเองมันอาจจะหายไปเยอะอะไรเงี้ยอยากให้ดึงความเป็นตัวเองออกมาความธรรมชาติ อยากให้ดึงมันกลับมาพี่เชื่อว่ามาริวทำได้ก็ หล่ออยู่แล้ว <laughs> เสียงก็ดีฝึกเยอะๆทำได้แน่นอนค่ะพี่คอยเชียร์นะคะ เบน ก็ นั่นแหละเราเป็นคนมีของเยอะอะจริงๆแล้วอะ อย่างที่บอกไปว่าน้ำเสียงอะไรเงี้ยพี่ชอบเนื้อเสียงเรารู้สึกว่าเก่งร้องเพลงแบบ เวลาร้องเพลงที่มันเข้าปากหรืออะไรเงี้ยรู้สึกเอ้ยทำไมถึงร้องเก่งขนาดนี้แบบเทคนิคแบบโห อลังการมากพี่ชมตลอดแอบชมกับคนอื่นในบ้านตลอดว่าเบนมันร้องเก่งหรือแบบเสียงพลังแบบคนอื่นสู้พลังเบนไม่ได้แน่นอนอะไรเงี้ยคือ ก็นั่นแหละมันก็เหมาะแล้วที่แบบเรามีโอกาสได้ทำต่อไปในอีกหลายๆวีคพี่ก็อยากจะให้เรามีโอกาสได้อยู่ต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้นำความเก่งของเราที่มีอยู่แล้วไปพัฒนาให้มากยิ่งขึ้นอีก ก็ จะรอเชียร์นะจะรอดูทุกๆวีคค่ะ โบ๊ทหนุ่มแว่น <laughs> พี่ชอบโบ๊ทนะพี่รู้สึกว่า เป็นเด็กผู้ชายที่มีความเป็นธรรมชาติคือแบบ บางทีกวนจริงแต่พี่ไม่รู้สึกว่าความกวนของเรามันน่ารังเกียจหรือมันน่ารำคาญอะไรเงี้ยพี่รู้สึกชอบมากพี่ชอบคนแบบนี้ไงพี่ชอบคนที่เป็นธรรมชาติ โดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดว่าคนอื่นจะมองเราไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งลึกๆโบ๊ทก็คงต้องมีกังวลแหละเพราะว่าอยู่ในบ้านนะเนอะมันก็ต้องมีคนทั้งชอบทั้งไม่ชอบอะไรเงี้ย พี่ไม่อยากให้เราคิดอยากให้รู้สึกว่าก็โบ๊ทเป็นแบบเนี้ย โบ๊ทไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบ เกินกว่าที่ คนจริงๆคนจริงๆจะรับได้อะไรเงี้ยแต่ว่าบางอย่างเรื่องคำพูดอะไรก็ระวังนิดนึงเป็นห่วงเพราะว่าบางทีเราพูดไม่ค่อย <laughs> คิดมันก็อยู่ในกล้องอะเนอะ ก็นั่นแหละ เรา มีความตัวเองสูงอะชอบเสียงมากแบบอย่างที่ครูบอกอะร้องเพลงอะไรก็เป็นโบ๊ทไปหมดเลย ใช่เป็นคนชิลเป็นคนอะไรเงี้ยมีเสน่ห์น่ารักก็ขอบคุณที่แกล้งพี่หลายๆครั้งพี่รู้สึกว่าน่ารักดีใช่ก็ ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> นั่นแหละก็สู้ๆนะมายืนปากเหวด้วยกัน <laughs> แต่ก็ดีแล้วที่ไม่ได้ออกเพราะว่า มันไม่ควรจะเป็นโบ๊ทหรือเบนทั้งคู่เลยเพราะวีคนี้ทั้งคู่ทำได้ดีมากวีคที่ผ่านมา ได้ดีทั้งคู่ประทับใจที่สุดแล้วแต่ดันมายืนปากเหวพี่ก็งงว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันเลย <laughs> ก็ นั่นแหละสู้ๆต่อไปนะขยันให้มากขึ้นอย่าขี้เกียจ เจ้าลูกชาย <laughs> ก็ เก่งอยู่แล้วอ่ะไม่ค่อยห่วง ห่วงอย่างเดียวคือชอบคิดมาก ใช่ก็อยากคิดมากนะแม่ไม่อยู่แล้วดูแลพ่อด้วย <laughs> ก็คิดถึง ไม่อยากให้เครียดเรื่องที่ว่าคนอื่นจะมองว่าเราแบบ ซีเรียสเกินไปอะไรเงี้ยก็ พี่ว่าตรงนี้มันดีอยู่แล้วอ่ะคือ แต่มุมมองพี่ไม่เห็นรู้สึกว่ามัน ไม่ดีตรงไหนนี่ก็การเป็นคนจริงจังหรือการเป็นคนตั้งใจมันคือเรื่องที่ดี มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีคือเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสว่าคนจะมองว่าเครียดเกินไปหรือเปล่าพี่รู้สึกว่า ถ้ามันเป็นตัวของตัวเองพี่พูดไปไม่รู้กี่ทีแล้วเนาะถ้าเป็นตัวของตัวเองแล้วรู้สึก happy กับมันก็ทำไปเถอะ จะมานั่งกดดันตัวเองทำไมถูกปะ ก็นั่นแหละ รอเชียร์ อยู่ต่อไปนานๆนะ จะคอยเชียร์นะคะ สู้ พี่แม่ เฮ้ยลุง พูดไม่ออกเลย <laughs> ก็ อย่าขี้แงนะ คิดถึง มันแปลกอะเพราะว่าคุยกันบ่อยอะแล้วแบบออกมา ไม่ได้เจอแล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยแล้วจะร้องไห้ทำไม ก็ คง <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆอะเนี่ย ก็ นั่นแหละ ที่คุยไว้หลังเวทีวันเสาร์ ว่าเมย์ภูมิใจในตัวพี่นะรู้สึกว่า พี่พัฒนาขึ้นเยอะเลยแบบแต่วีคนี้คือพี่ทำได้ดีมากจริงๆแบบ มันอาจจะไม่ใช่มาตรฐานของ ไม่รู้มาตรฐานคนอื่นว่าตั้งไว้ยังไงแต่เมย์เห็นความพัฒนาในตัวพี่ไงเพราะว่าก็ ช่วยดูซ้อมช่วยอะไรมาตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วรู้สึกว่า พี่ทำได้แล้วก็เชื่อตั้งแต่ก่อนเริ่มแล้วแหละว่าวีคเนี้ยมันพี่ต้องทำได้อะไรเงี้ยเพราะ feel พี่มาแบบเต็มมาก ก็ ที่พี่บอกว่าไม่ให้พูดว่า จะออกหรือจะออกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็พูดไว้ก่อนก็ไม่รู้ไงว่ามันจะออกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็ได้ออกแล้ววีคนี้จริงๆ ก็ ฝาก ที่คุยกันไว้ฝากดูแลต้นไม้ด้วยแล้วก็จำชื่อได้ป่ะไม่รู้ นั่นแหละก็ สู้ๆนะ จะคอยเชียร์ อยากเห็นพัฒนาเยอะๆ อะไรอ่ะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างค่ะ แล้วก็ห้ามร้องไห้ด้วย <laughs> เข้มแข็งเข้มแข็งไม่มีคนคอยเตือนเราหรือเปล่าก็ ต้องดูแลตัวเองให้ได้นะคะ ก็พรุ่งนี้จะขึ้นคอนเสิร์ตอีกวีคแล้ว <laughs> พี่ก็ไม่ได้ขึ้นไปด้วยก็เสียดายมากจริงๆก็อยากให้ทุกคน นั่นแหละอย่างที่พูดประจำก็ไม่ต้องคิดหรอกว่าใครจะออกหรือไม่ออก ทำของเราให้เต็มที่ที่สุดดีกว่าพี่เชื่อว่า ทั้งวีคมานี้ก็ทุกคนก็ซ้อมมาอย่างเต็มที่แล้วล่ะแต่วันสุดท้ายก็ไม่อยากจะให้เอาความกังวลขึ้นเวที เพราะฉะนั้นก็ ทำได้เท่าไหร่ ใส่สุดอย่าไปกักแล้วก็อย่าไปเครียด พี่ก็เป็นกำลังใจให้นะคอยดูอยู่ข้างนอก ก็ใครที่ออกพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวมาเจอกันก็มันมีอะไรรอเราอีกเยอะแหละมันก็อย่างที่เขาบอกมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น ของการทำงานในวงการบันเทิงเหมือนเป็นการฝึกฝนตัวเองคนที่ได้อยู่นานหน่อยก็โชคดีที่ได้เรียนเยอะกว่าคนที่ออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะมันเป็นเหมือนครั้งหนึ่งในชีวิตอะไม่ใช่อยู่ดีใครจะได้เข้าไปอยู่ในบ้านนั้นได้ไปเรียนอะไรก็ไม่รู้ทุกวันเลยแล้วแบบ ทำอย่างนั้นอะซ้ำๆทุกวันทุกวันอะ ยังไงมันก็มีการพัฒนาตัวเองอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะเรียนทุกวันแล้วแบบไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมก็ เพราะฉะนั้นคนที่ได้อยู่ต่อก็ดีใจด้วยพี่ก็จะคอยเชียร์แล้วก็อยากให้ทุกคนเต็มที่ที่สุดคิดว่าเป็นวันสุดท้ายจริงๆ แล้วเราจะไม่เสียดายที่เราทำไปอย่างเต็มที่แล้วเป็นกำลังใจให้ สู้ๆเจอกัน
จบแล้ว
ปิดดีครับ
นอน ถึงให้
ไม่รู้ไม่ได้
ไม่ร้องเห็นไหมไม่ได้ร้อง
เขาฝากมาว่าอย่าขี้แงนะ
ไม่ได้ร้องไง
เนี่ย
ไม่ได้ร้อง
ดีแล้วดีแล้ว
ไม่ได้ร้อง
เขาจะได้ไม่ห่วง
ไปเอา CD ไปเก็บ
นะฮะ
จะเร่งเราไหม
ไปก่อนเลย
คุยกับต้นไม้กัน
อะไร
ต้นไม้ชื่ออะไรต้นไม้ชื่ออะไรต้นไม้ชื่ออะไร
Remember
อ๋อ
เขามี forget me not แล้วไงนี่